มาแล้วโอเคมา
คืออ๋อ สบายดีวันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วซองนกสาวลาวเซโน มื้อนี้สาวนกกสิมาย้อนอดีตหรือว่าย้อนวัยเนาะนี่คือเฮาสิมาเบิ่งงานกิจกรรม เปิดงานกีฬาอยู่โรงเรียนมสโพนเดื่อ ซึ่งเฮาว่าสิมาเบิ่งกิจกรรมต่างๆภายในงานเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยบ๊ายบายซึ่งเฮาก็ใส่ชุดมาตามธีมเด้อใส่ เสื้อนักเรียนซึ่งเสื้อของเฮาก็แบบน้อยแล้วเนาะเพราะว่าเฮาอยู่มเจ็ดตั้งแต่โดนๆแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังย่าง
สะโพกเอาเลย
บ๊ายบาย <laughs> ตอนนี้เพิ่นกำลังย่างเนาะ อุ้ย
เออย่างซื้อเลยซื้อเลยซื้อแถวจะของซื้อมาเลย ซื้อมาฮอดที่กระฮักบัดเดียว
อุ้ยมีแต่ผู้งามๆเด้อ นี่
บอสกำลังกัน เดินสวนสนาม
<laughs> มอย่างเนี้ยมเจ็ดบ่มหก โอ้ เอ้ยสามมห้าเด้อนี่ <laughs> บ๊ายบายสามมห้าเด้อ ห้าทับสอง มีมีแต่ผู้หล่อๆเด้อ สี่ทับหนึ่ง เปิดงานกีฬาเนาะ อุ้ยนักเรียนมีแต่ผู้สูงๆเด้อสมัยนี้ รุ่นสาวนกก็มีแต่คนเตี้ยๆอ๋อมีแต่ผู้หล่อๆเด้อ สามทับหนึ่ง สามมสาม
หลังจากเขาเดินออกจากสวนสนามแล้วแม่นพากันทับชมทับเชียร์เนาะกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นแลกกระเป๋าดึงเชือกและก็หับชมบทซ้อนต่างๆของ
<laughs>
น้องๆนักเรียน
สามทับสอง จะมาในธีมสีแดงเด้อ สงครามดับชีวิตยาเสพติด ดับการศึกษาเพิ่นว่า มาในธีมสีแดงเด้อ สามทับสอง สามทับสาม <laughs> บ๊ายบายเด้อผมงามเด้อ <laughs> ตัวนี้มาในสุดสีฟ้า
อย่าเล่นชนแม่เด้อเออย่างย่างธรรมดาย่างแบบไวๆเนาะเดี๋ยวเราบอกให้เล่นไว้ขับมาแล้วโอเคนะ
ย่าแย่ข้างคืออ๋อลองลองดึงด้วยค่ะ
เอาด่วนด่วนตะการจะคนนี่หนึ่งหนึ่งดู เดี๋ยวมันเดียวดึงแล้วจะทุบแล้ว
นี่คือนักกีฬามเจ็ดเด้อวันนี้
แม่น
มามเจ็ดเด้อ
ว้าวโอ้ย
<laughs> โอ้ยเสียข้างไหนเด้ <laughs> ตอนนี้สุพรรณกันย่างแล้วเนาะเพิ่นสุพรรณกันย่างมาโรงเรียน โอ้ยมีแต่มีแต่สาวนักเรียนเขามาย้อนอดีต <laughs> ฟ้อนนะแม่ <laughs> บ่าวมเจ็ด สุดงามเด้อ